สามดอก
โอ้ สี่ดอก
โอ้ย ดอกใหญ่อยู่เด้นี่
ดอกใหญ่นี่ นี่
โอ้ นี่ นี่
พวงพวง
มีดอกนึง แม่นบ่
แม่นบ่ ดอกน้อย
นี่ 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 ค่ะ ช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel มาหาเห็ดเผาะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
น้ำปลาโจด
พาพี่น้องมาเลาะเห็ดเผาะอีกแล้ว
เห็นแล้ว พี่น้อง คนหลายหลาย
คนเต็มดงพี่น้อง
เอามือนั่น
ดอกงามๆ พี่น้อง
นี่ดอกน้อยนั่นน่ะ
นี่ดอก นี่ดอกนี้
นี่ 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 นี่
มา แม่นบ่ มันก็ฮอดแต่เกิดพี่น้องเอ้ย
มันเริ่มออก บ้านนี้เลยนะก็ออกพี่น้อง
โอ้ย มันแก่ตัวนี้
มันเฒ่าแล้ว
ดอกเฒ่าเนาะ เอาไปเรื่อยๆ พี่น้อง
เห็นอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย หน่วยใหญ่ นี่หน่วยหนึ่ง
มาดู
นี่ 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 นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง สนใจกัน
มันหาก็เริ่มออกพี่น้อง มันยังห่างๆ อยู่ อุ้ย นี่ นี่ นี่
นี่เป็นอย่างนี้แน่นอนเลยนี่ หน้าบ่มีฝน ฝนเนาะ ตก เห็นแล้ว ยังไง
นี่ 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 เอาเลยบ่ นี่พี่น้อง พี่น้อง นี่ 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 นี่
พวงพวง
มีดอกนึง แม่นบ่
แม่นบ่ ดอกน้อย
นี่ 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 หาอีกก่อน หาอีกก่อน อ๋อ นี่ นี่
น้องกระโปเนาะ ตัวนี้
หาความใหญ่ มีอีกบ่ อีกแล้ว นี่ดอกหนึ่ง
ดอกซ้ำนี่เนาะ พอดี
นี่ ถูกซ่อนอยู่เว้ย นี่ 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 หาไปจังซี่ล่ะพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ นี่ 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 ก็ นี่ อุ้ย เฮ้ย นี่
โอ้ย น้อย น้อยคักเนาะ
นี่ก็เกิด
เออ โอ้ มื้ออื่นนี่พอดีเด้อ
นี่ โอ้ย บ่แม่น
นี่มันจะเจ้า
ลุ้น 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 ลุ้นนำกันพี่น้อง
นี่นะ ดอกนี่นะ ดอกใหญ่
นี่ได้อุปกรณ์ใหม่แล้ว มีหางซ้อน ข้างหลังแม่นบ่นะ นี่ อุ้ย แม่นอยู่ตัวละ นี่ อู้ นั่น
ลงนี้ แตกอยู่
เบิ่งรถพี่น้อง เบิ่งรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ริมถนน ฮะ เห็นอีกแล้วบ่ โอ้ย หาอยู่แถวหม่องจอดรถนี่เด้อ บรรยากาศป่า ป่าก็เป็นตาออกดีดี โอ้ย นี่พี่น้อง พี่น้อง สามดอก
โอ้ สี่ดอก
โอ้ย ดอกใหญ่อยู่เด้นี่
ดอกใหญ่นี่ นี่
โอ้ โอ้ย เลยกล้องกระบะ
บ่ดอก
นี่เดี๋ยวดอกนึงคือบ่เอา นี่ มาเอาดอกหน่อย
โอ้
นี่ อุ้ย นี่ดิ
โอ้ย
อุ้ย นี่ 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 นี่
สองดอกนี่ เดี๋ยวจะเบิ่งนะ
อ้วนพ้ออีกแล้ว ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง โอ้ย มีดอกเดียวบ่
ยัง เดียวเดียว
อีหยังสั่นอยู่นี่ นั่นเด้
โอ้ นี่ พูดอะ พี่น้อง
พี่อ้วนหาบ่เป็นเด้พี่น้อง
นั่นน่ะ
แม่นบ่
นั่น ไม่
พี่น้อง อุ้ย อ้วนเห็นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง โอ้ย ก็มาเกิดอยู่หกกันฮะ
หกพี่น้องเอ้ย อุ้ย ดอก
คนก็หลายหลาย
นี่ดอกนี่
คนก็ได้ นั่นเด้ นั่นเด้
เอาเคลียร์มา
ดอกน้อยมัน
โอ้ย เอาเงินพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยหลาย
ตื่นมาแต่เช้า อุ้ย ติดกล้อง พุ่น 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 นั่น นี่ บังกล้องบ่พี่น้อง นี่ เห็นบ่
พี่น้อง นี่ดอกนึง
บ่ดังก็บ่ได้ คนหลายหลาย
โอ้ย นิดนะเนาะ
โอ้ย เอา เก็บพ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่
ดอกนึง นี่ดอกนึงพี่น้อง ดอกใหญ่นี่
โอ้ย
โอ้ย
ตื่นเต้น ตื่นเต้น เว้าดังก็บ่ได้พี่น้อง คนหลายแฮง พี่น้อง พี่อ้วนพ้อแล้ว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
หลายดอกเด้อพี่น้อง
โอ้ย ดอกนี้ก่อน อย่าวิ่ง อย่าวิ่งเด้อ
หมดแล้วบ่
อุ้ย นั่นนี่
โอ้ย อยู่เลิกพี่น้อง
มันบ่ทันได้
เออ มันบ่เคลียร์มันก็ นั่น
บ่แม่น อุ้ย นี่ดิ นี่ดิ อุ้ย ดอกน้อย ลูกน้อย ถมมาก่อน ถมมาก่อน เอา ถม ถม
โอ้ย ดอกน้อยหลาย สองครับ
นี่ดิ น้อยดิ
หมดแล้วบ่
เด็กใหญ่พี่น้อง
ดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ย
ตะอ้วนพี่น้อง
พี่น้อง หนึ่ง สอง สี่ สาม สี่ ดอกพี่น้อง เดี๋ยวกดมาก่อน อุ้ย หมูนี่ พูดแล้วนะ ดอกน้อยมันพี่น้อง
เอา ก็อย่าไปขวดมันเสีย
อู้ เสียดาย
อุ้ย นี่พ่อ นี่
เดี๋ยว
เอามาเก็บ
โอ้ย มาแตกงามเลยพี่น้อง
ใหญ่ดอกบัก
ใหญ่ดอกใด
เสียงพ่อใหญ่อ้วนก็สิเบ่งอึดๆ เลยเด้อพี่น้อง แล้วติดพุงแล้ว นี่ อุ้ย ดอกน้อยปะ เดี๋ยวหาก่อน ดอกบักใหญ่พี่น้อง นี่ก่อน พี่
โอ้ โดดไง ไม่รู้
มือพ่อใหญ่อ้วน
นี่นะ ดอกใหญ่เด้
โอ้ สองดอก ผู้สาม นี่
สาม
นี่
เอ้า เหี้ยพวกนี้ พูดน่ะ
นี่ คนก็ว่าแม่นเอาบุญพี่น้อง อยากหากินเนาะ โอ้ เนาะ อุ้ย กระเด็นไปใส่ละ ไม่บังเนาะ ตากระแนมมึงตีเห็ด
ขาเมื่อไปแวะเบิ่ง
อ่ะ นี่ตัวมันอ่ะ อุ้ย มันดอกน้อยพี่น้อง ดอกน้อยหลายหลาย คนหลายหลาย โอ้
สามดอก สี่ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ดอก
มือพ่อใหญ่อ้วนใหญ่หลายบังเบิด
นั่นดอกน้อยมัน โตได้ใส่ในกอมันเคลียร์บ่ได้นะ เขาเจ้าบ่เคลียร์
นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
เบิ่งผลงานพี่น้อง
โอ้ ได้หลายอยู่เด้ แต่ว่ากะต่ามันใหญ่ มาสิปิด
สองถ้วยละคือ
อยู่ป่าคนหลายหลาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ